วันนี้ผมมาเที่ยวสวนสาธารณะครับ
เล่นกันให้สนุกนะลูก ดูแลเพื่อนๆด้วยล่ะ
แม่ผมชอบให้มาผจญภัยกับเพื่อนๆครับ ใครว่างก็ลองมาผจญภัยกับผมสิสนุกดีนะ นี่ Vitamilk Champ แม่ผมให้ผมมาดื่มในเวลาหิวครับ รู้เลยครับว่าทำไมแม่ถึงชอบให้ดื่ม Vitamilk Champ ทุกวัน ก็เพราะมีแคลเซียมดื่มแล้วทำให้ผมสูงครับ ได้เวลากลับบ้านแล้ว แต่เราจะไปหาแม่ยังไงดี เฮ้ยเดี๋ยวไปถามพี่คนนั้นดีกว่า
เลี้ยวขวาไป
ตามเรามา
อ้อมไปทางซ้ายแล้วก็ตรงไปจนสุดทาง
นิกกี้ นายจำทางได้เหรอ เราสองคนยังจำไม่ได้เลย
จำได้สิก็แม่เราให้สิ่งที่ดีมีประโยชน์อย่าง Vitamilk Champ นี่ไง แม่บอกว่าในนี้มีโอเมก้า 3 และ 6 ทำให้เราความจำดี กลับไปคราวนี้อย่าลืมดื่ม Vitamilk Champ ทุกวันด้วยนะมาผจญภัยเขาน่าจะได้ง่ายกว่านี้เนาะ